ขีดเส้นข้างบนนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็หาตำแหน่งเป้านะครับผม ตัวนี้จะเป้า29ครึ่งนะครับ จากตัวอย่าง แล้วก็หาตำแหน่งเป้านะครับ เสร็จแล้วก็ยื่น เสร็จแล้วก็ส่งเป้าหน้าเข้ามานะครับผม ตัวนี้มันจะมีกีบด้วยนะครับ เนี่ยมันจะมีกีบด้วย ครับ จากตัวอย่างจะมีกีบลึก2นิ้วเลยนะครับนี่ ถ้ามีกีบเราก็วาง ตรงๆนะครับตามเส้นฉากเลยนะครับ เอว26หาร4แล้วก็บวกกีบเข้าไป2นิ้วนะครับ สะโพกชิ้นหน้าตามตัวอย่าง11นิ้วครึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็แบ่งครึ่งระหว่างเส้นสะโพกกับเส้น ไอ้เป้ายืดหน้านี่นะครับได้เท่าไหร่เราแบ่งครึ่งนะครับ ความยาวตัวนี้14ครึ่ง ไปขาเย็บนะครับเราไม่ต้องเผื่อเยอะนะครับทีนี้ ก็วัดจุดกึ่งกลางออกมาหาริมผ้านะครับ จีบ2นิ้ว ถ้าเราวัดจากตัวอย่างนี้มันจะตัดง่ายนะครับ เราไม่ต้องมาเฉลี่ยเราไม่ต้องมาหารเราเอาตามตัวอย่างเลยนะครับ ปลายขานี่ผมจะตัด30เลยนะครับปลายขา33ผมจะหักไว้ด้านข้าง3ผมจะหักไว้ชิ้นหลัง3นิ้วนะครับตัวนี้ ครับเราจะส่งแบบนี้เลยนะครับผม แล้วเราก็มาเช็ค ว่าเป้าหน้ากับ เส้นซิปนะครับ ตำแหน่งซิปนะครับ แล้วก็ตำแหน่งเป้าหน้าโอเคครับ ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าแบบยีนนะครับกระเป๋าโค้งแบบยีนนะครับเราก็วัดตามตัวอย่างเลยกว้างเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่นะครับ ปลายขาเราหักไป3 นิ้วนะครับตัวนี้ สะโพกหลังสะโพกชิ้นหลัง11 นิ้วนะครับจากตัวอย่าง เอว ยีนตัวนี้จะไม่มีต่อหลังนะครับ จะไม่มีต่อหลังแต่จะเป็นแบบจีบธรรมดานะครับเนี่ย นะครับ ให้เราวางเลข3นะครับตรงจุดที่เราจะเย็บนะครับ เป้าหน้า บวกขอบ นะครับเสร็จเอาชิ้นหลังตัดง่ายๆแบบนี้เลยครับผม เราก็มาวัดขนาดกระเป๋านะครับกระเป๋าปะแบบนี้นะครับ ออกมาจากตะเข็บข้างเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่นะครับ ลึกเท่าไหร่นะครับนี่ ลึก3 นิ้วครึ่งนะครับ จากตะเข็บข้าง ตามตัวอย่างเลยนะครับ กว้าง ลึกกระเป๋าความลึกของกระเป๋านะครับด้านตรงกลางแล้วก็ด้านข้าง แล้วก็ความกว้างด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับชิ้นหลัง นะครับก็จะได้ชิ้นหน้าแพทเทิร์นแบบนี้นะครับ ชิ้นหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กระเป๋าโค้ง เราก็โค้งตามจินตนาการของเราเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีกระเป๋าเล็ก ยืนตรงนี้ด้วยนะ โอเคเรียบร้อยขอบคุณทุกการรับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ